ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่า ทางกกต.ก็ยังไม่ได้ประกาศผลเป็นทางการนะครับเราคงต้องรอผลเป็นทางการอีกที แต่เมื่อกี้มีท่านแรกที่โทรมาคือท่านดรสุชัชวีนะครับท่านกรุณาโทรมาแสดงความยินดีนะครับแล้วก็เราก็ขอบคุณที่ท่าน โทรมาหานะครับแล้วก็ได้กล่าวว่าถ้าเรามีโอกาสอยากจะร่วมงานกับทางสกของประชาธิปัตย์อย่างเต็มที่ซึ่งท่านก็ รับปากครับว่าจะ ดำเนินการร่วมกันถ้าเรามีโอกาสและทางสกของประชาธิปัตย์มีโอกาสนะครับ และต่อมาก็ทางคุณวิโรจน์ก็ได้โทรมาแสดงความยินดีนะครับ ก็เช่นกันครับก็ก็เราก็บอกว่าถ้าเรามีโอกาสก็อยากจะทำงานร่วมกับสกของทางพรรคก้าวไกลซึ่งคุณวิโรจน์ก็ยินดีครับที่จะทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีการฝากนโยบายสิบสองนโยบายนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาสภากรุงเทพให้มีคุณภาพ ซึ่งผมว่านี่เป็นมิติที่ดีเลยครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราต้อง ก้าวข้ามไอ้ความ ความ ความแตกแยกนะผมว่าสุดท้ายแล้วต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเราต้องเดินไปด้วยกันเราก็รับครับว่า เราก็รับว่าเราจะทำให้กรุงเทพเดินหน้าขึ้นไปได้นะครับ จริงๆแล้ววันนี้ก็ คือตอนนี้กกตยังไม่ประกาศอะไรนะครับยังไม่ได้ประกาศเพราะผมก็คงพูดเรื่องคะแนนอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่มีความหมายนะครับสำหรับผมนะส่วนตัวนะ เพราะว่าเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ย มันเกิดรัฐประหารใช่ไหมผมอยู่ในเหตุการณ์นะ ผมก็ถูกคลุมหัวมัดมือคืนนี้แหละตอนนี้แหละ นาทีนี้เลย ที่ผมถูก นำตัวไป ที่ไหนยังไม่รู้นะตอนนี้เพราะว่าไม่รู้เพราะว่าเขาคุมหัวไปไง แล้วตอนกลับเขาก็คุมหัวกลับนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะเจ็ดวัน แต่ว่าต้องบอกงี้ว่าผมไม่ได้รู้สึก โกรธหรือว่าแค้นหรือว่าเกลียดเลยนะ ผมว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ผมว่าอันนี้มันคือความทรงจำ ที่เตือนใจเราอะ ว่าเมื่อไหร่ที่ประชาชน ทะเลาะ เกลียดโกรธซึ่งกันและกันเนี่ย สุดท้ายแล้วจะมีกลุ่มคนที่มาได้ผลประโยชน์ ถูกไหมมันไม่มีประโยชน์เลยที่ประชาชนเราเห็นต่างกันได้ครับ แต่เราอย่าโกรธอย่าเกลียด อย่าสร้างความเกลียดชังซึ่งกันและกัน ถูกไหมผมว่านี่คือบทเรียน ที่สำคัญครับ ถ้าผมมีโอกาส ได้เป็นผู้ว่านะถ้าเกิดกกตรับรองเป็นทางการ ผมก็พร้อมจะเป็นผู้ว่าของทุกคนนะ ไม่ว่า ไม่ว่า พวกเราท่านไหนจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมนะครับ ผมก็ต้องรับใช้ทุกคนเหมือนกันเพราะว่าผมถือว่าเราได้เป็นตัวแทนของคนกรุงเทพ ฉะนั้นผมว่า อนาคตต่อไปเนี่ย ผมว่าเรามาเดินร่วมกันฮะ เราเห็นต่างกันได้แต่เราอย่าเกลียดกัน เราอย่าทะเลาะกัน สมมติเลือกตั้งเนี่ยเมื่อคือระบอบประชาธิปไตยเราผ่านจุดนั้นไปแล้ว ถ้าเกิดถ้าเกิดคนไหนได้สิทธิ์มาดูแลพี่น้องประชาชนก็ต้องดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน กรุงเทพเป็น กรุงเทพเป็น มหานครที่เต็มไปด้วยความหวังมีความสวยงามมีสิ่งที่มีคุณค่ามากมาย แต่ที่อาสาครับเป็นผู้นำแห่งความหวัง ให้พวกเราทุกคนนะถ้าสุดท้ายแล้วได้นะแล้วก็ ขอให้พวกเราเดินร่วมกันไปครับเดินร่วมกันไปเราเห็นต่างได้ครับ ผมว่าเราเห็นต่างกันได้เรา ในแต่ละเรื่องเราเห็นต่างกันเราอยากจะได้อันนี้แต่เราอย่าเกลียดกันเราอย่าโกรธกันสุดท้ายเราคุยกันด้วยเหตุผล และผมก็จะพร้อมที่เดินไปกับพวกเราทุกคนครับผมเชื่อว่า เราทำกรุงเทพให้เป็นมหานครที่สวยงามที่คนอยู่มีความสุข และก็เป็นมหานครที่ทุกคนเดินไปพร้อมๆกันแล้วก็ทำให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคนได้ด้วยครับ ก็วันนี้ก็จริงแล้วก็ตื้นตันใจนะครับพูดพูดไม่ออกหรอกมันก็ ผมว่ามันก็เป็น เป็นเหมือนเป็นถ้าดูตอนนี้ก็เหมือนเป็นคำสั่งที่ประชาชนมอบหมายให้เราเป็นตัวแทนของสามสิบเอ็ดคนนะฮะ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้สมัครทั้งสามสิบเอ็ดท่านนะครับที่ท่านกรุณาเดินทางร่วมกันมาผมก็คิดถึงหลายท่านนะเพราะว่าเราดีเบตกันหลายครั้งอ่ะเมื่อกี้คุณวิโรจน์ดรเอโทรมายังคิดถึงเฮ้ยเดี๋ยวนัดกินข้าวหน่อยเว้ย เพราะว่าเราเดินทางร่วมกันมาเกือบสองเดือนใช่ไหมแล้วก็เป็นการแข่งขันที่ผมว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับแล้วก็เราก็ได้สิ่งดีๆหลายอย่างใช่ไหมผมว่าเราก็อาจจะคิดเรื่อง Wi-Fi ฟรี คิดเรื่องรัฐสวัสดิการเพิ่มเติม คิดเรื่องการหารายได้เหมือนที่จ้ำใช่ไหมคิดเรื่องการทำโครงการที่ดีอยู่แล้วต่ออย่างไรของท่านอัศวิน นั้นผู้สมัครทุกท่านมีข้อดีที่เราจะน้อมรับมา แล้วก็เอามาเป็นนโยบายที่ปรับปรุงได้ของเราก็ไม่ดีครบถ้วนหรอกครับแต่เราถือโอกาสนี้เอาของนโยบายของทุกท่านมารวมกันแล้วก็เป็นนโยบายที่เราจะทำงานร่วมกับสกทุกท่านด้วยผมว่านี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่เดินไปด้วยกันครับผมว่าของเราบอบช้ำมาเยอะครับกรุงเทพแล้วก็ประเทศไทยนะ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเดินไปเห็นต่างได้แต่อย่าทะเลาะกันครับแล้วก็สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเมืองไทยมีพลังมีความหวังอีกมากมายก็ขอให้ร่วมใจกันครับนาทีนี้นะแล้วก็เดี๋ยวรอครับรอ กกต ประกาศเป็นทางการนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานของชัชชาติเพื่อชาตินะครับ